ประวัติส่วนตัว เกิดเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 2504 ณ บ้านเลขที่ 23 หมู่ 1 ตำบลหนองแวง อำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนม บิดา นายประเสริฐศรีรักษา มารดา นางทวีทรัพย์ศรีรักษา มีพี่น้อง 3 คน ประวัติการศึกษา ประถมศึกษา โรงเรียนบ้านคำนกกก ประถมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนบ้านหนองแวง มัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนสหราชรังสฤษฎิ์ มัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนสกลราชวิทยานุกูล อนุปริญญา ประกาศนียบัตรชั้นสูง สังคมศึกษา วิทยาลัยครูสกลนคร ปริญญาตรี2ใบ 1. ศึกษาศาสตร์บัณฑิต บริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช 2. นิติศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยรามคำแหง ปริญญาโท ครุศาสตร์มหาบัณฑิต บริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยนครพนม ประวัติการรับราชการ พุทธศักราช 2525 ครูโรงเรียนบ้านดอนกลาง พุทธศักราช 2534 ผู้ช่วยอาจารย์ใหญ่ โรงเรียนชะโงม อำเภอเมืองนครพนม พุทธศักราช 2535 ผู้ช่วยอาจารย์ใหญ่ โรงเรียนบ้านหนองแวง พุทธศักราช 2535 ผู้ช่วยอาจารย์ใหญ่ โรงเรียนบ้านดอนกลาง พุทธศักราช 2540 อาจารย์ใหญ่โรงเรียนบ้านนาผักหม อำเภอโพนสวรรค์ พุทธศักราช 2540 อาจารย์ใหญ่โรงเรียนบ้านนาเรียง พุทธศักราช 2545 ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาเรียงทุ่งเจริญ พุทธศักราช 2554 ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนกลาง ชีวิตครอบครัว สมรสกับนางวราพรศรีรักษา ครูโรงเรียนบ้านนาขาคำพอก มีบุตร1คนคือ นายภูวดลศรีรักษา อาชีพเภสัชกร คติการทำงาน คิดดี พูดดี ทำดี ผลงานความภูมิใจ 1. นักเรียนเข้าร่วมแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรม ระดับชาติที่เมืองทองธานี2ครั้ง ได้รองชนะเลิศอันดับ1และ2 จากทั้งประเทศ 12 ทีม 2. นักเรียนเข้าร่วมแข่งขันงานศิลปหัตถกรรม ระดับภาคทุกปี ตั้งแต่ปี 2552 เป็นต้นมา 3. ห้องสมุดขนาดเล็กดีเด่น สมาคมห้องสมุดแห่งประเทศไทย 4. โรงเรียนต้นแบบสภานักเรียนสพฐ 5. รางวัลยอดเยี่ยม การบริหารโรงเรียนอย่างยั่งยืน และมีคุณภาพทั้งองค์กร BEIDQM Award สพฐ 6. รางวัลแห่งคุณภาพ SCQA สพฐ 7. โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล 8. ผู้บริหารต้นแบบสพฐ 9. ประธานกลุ่มเครือข่ายนางัวไผ่ล้อม 10. สถานศึกษาแบบอย่าง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปี 2556 11. โรงเรียนผ่านการประเมิน โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยสพฐ 12. เข้าร่วมเรียกร้องให้ครูได้ C7 งบประมาณอาหารกลางวัน อาหารเสริมนมที่จังหวัดร้อยเอ็ด 13. เข้าร่วมหาเสียงให้ท่านสุขวิทย์ รังสิตพล ชนะเลือกตั้งเป็นสสเขต 13 มีนบุรีหนองจอก ลาดกระบัง ได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พลิกประวัติศาสตร์ ปฏิรูปการศึกษาไทย โรงเรียนทั่วประเทศมีห้องคอมพิวเตอร์ ห้องปฏิบัติการ งบพัฒนาโรงเรียน ปัจจุบัน สส.นครพนม พลเอกชวลิต ยงใจยุทธ ได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 22 14 ปฏิบัติหน้าที่ยึดหลักจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพ ความเป็นครูอย่างมีเกียรติและศักดิ์ศรี เครื่องราชอิสริยาภรณ์ 1. จตุรถาภรณ์ช้างเผือก 2. ตริตาภรณ์ช้างเผือก 3. ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก 4. เหรียญจักรพรรดิมาลา 5. กำลังขอชั้นสายสะพาย ประถมาภรณ์มงกุฎไทย เกษียณอายุราชการ 30 กันยายน 2564 ในตำแหน่ง ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ระดับ 4 ในวงเล็บ 3 เงินเดือนเต็มขั้น 69,040 บาท รวมอายุราชการ 35 ปี ครูผู้สอน 5 ปี ผู้บริหาร 30 ปี
ผมสีดอกเหลาเรือจ้างลำเก่าไว้เกษียณบรรจุตาทางเป็นห้อยเกวียนอาศัยห้องเรียนตามศาลา เงินเดือนหลักพันจนปัจจุบัน60,000 กว่าสอนศิษย์ให้หู การศึกษาหลังจบปริญญาจากวิไลครู ยึดจรรยาบรรณขยันฝึกฝนวิชาการเป็นครูรุ่นเก่ารุ่นตั้งบ้านเอาการเอางานบ่ติดรู้ สิ้นเดือนกันยาต้องโบกมือลาจากอาชีพครูอยู่บ้านซื่อๆได้บ่บูนอชีวิตครูไว้เกษียณ ลาละเด้อคำว่า teacher อาจารย์แขวนชุดกากีที่ภูมิฐานรอดูผลงานลูกศิษย์ได้ ดี บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายครามวางชอกเสียทีภูมิใจอีหลี ที่มาเป็น ครู ลาละเด้อคำว่า teacher อาจารย์แขวนชุดกากีที่ภูมิฐานรอดูผลงานลูกศิษย์ได้ ดี บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายครามวางชอกเสียทีภูมิใจอีหลีที่มาเป็นครู บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายครามวางชอกเสียทีภูมิใจอีหลี ที่มาเป็น ครู